ข้ากลัวโดนประกาศจับอ่ะห้ามเข้าสตรอเบอรี่
คนคนที่จะโดนคืออาเหลียงแท้ไม่ใช่กาเบรียลแล้วนะตอนนี้
โอ้ขอตกแทงลูกความอ้วด้วยนะอีไม่ได้ตั้งใจอีอายุอย่างน้อยนะยังไม่รู้วิถีภาวะ
แต่งั้นเจ้าก็ขัดดอกไปแล้วกันนะเหลียง
ไอ้
โอ้โหทำไมพูดแบบนั้น
คืออะไรเหรอท่าน
ทำไมน้ำเสียงเป็นอย่างนั้นนั่นขัดดอกในขนลุกมากเลยเมื่อกี้
ตายแน่ตัวใหญ่กว่าข้าเป็นเท่าตัวเลยนะ
ฉันมัดไว้แล้ว
สนใจผู้ช่วยตาแนะไหม
อะไรนะผู้ช่วยอะไรนะ
ผู้ช่วยตาแนะเดี๋ยวเอาไปขัดดอกให้อ้าวไปอะไรคะอีกไหมเอวไปขัดดอกแทงว่า
ไม่
อีอีอีดงประจำไม่เป็นไร อีสบาย
เหลียงนี่น่าจะประมาณนะ
ว่าตาย
ตัวใกล้เคียงกันดีนะท่าน
โอ้โหใกล้เคียงอะไรอ้วนดงเลยอ้วนตาย
เรียบร้อย
ไอ้
ตายเพียงครั้งเดียวท่านเหลียง เรียบร้อย
เหลียงโดนอีกแล้ว
ซ้อมร้องก่อนสิท่านเหลียงเอ๊ะ
ช่วยด้วย
ไปเลยท่านเปิดบ้านแดงเลยอ่ะ
ช่วยด้วย
ไปเป็นพนักงานบ้านแดงหนึ่งเดือนอ่ะ
ไอ้ย่าเทคไงเทคคุกไหม
เอาไปแขวนเอาไปแขวนไว้ที่หน้าประตูได้หรือเปล่า
ไอ้เรื่องทรมานอ้วนจังวะเนี่ย
เดี๋ยวให้อิสมาเอลไปทรมานอ่ะ
อ๋อแค่ลื้อต่อยอ้วแพ้แค่นี้นะอิสมาเอลนะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องทำให้มันเสร็จๆไป เบื่อหงุดหงิดหงุดหงิดเว้ย
ไอ้งงอีกอยากนอนคุกเว้ย
จะแขวนไปเลยเดี๋ยว
มีเตียงน้องด้วย
คุยกันเอาเลยข้างในอ่ะ
อ้าวแล้วไม่ไม่ไม่
ไม่เปิดเขาเหรอ
แกมืออ้วด้วย
โอ้โทษทีเออเตอร์ไม่ใช่แจ็ค
งูงิกจากน้องคุกเว้ยงูงิกจากน้องคุกเว้ย
แล้วจะไปไหนน่ะเหลียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหลียง
ปล่อยอ้วแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป
ไม่ได้
ยังยัง
เนื้อนิ่มตัว
ไอ้อุ้มอ้วยแก้ว
เอาสักคุกแหละ
เปิดได้เหรอ
นี่มันนี่
กินขนมไหมเหลียง
เอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาโอ้โอ้ไม่ชอบกินขนม
เหลียงจะกินขนมหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา อย่าทำอะไรอ้วนเลยนะอ้วนไม่กินขนมอ้วนไม่ติดหวังอ่ะ อ้วนติดเค็ม
อืมไม่เป็นไรเนี่ยมันก็เค็มๆอยู่เหลียง
ไอ้ไม่เอาไม่เอา อย่าเลย
เออ
อย่าทำอ้วนเลยอ่ะอาเชอรี่
ชมอยู่อ่ะท่านเหลียง
ปกปกดอกกุญแจมืออ้วนก่อนอ่ะ ได้ไหม
หันหลังสิเหลียง
ได้ไหมปกดอกกุญแจมือได้ได้ได้ไหมได้ไหม
ถ้างั้นเหลียงก็หันหลังสิ
ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องปลดจากด้านหลังนะเหลียง
ไม่เอาอ่ะไม่ดี
ใจเย็นๆอย่า
ท่านเหลียง หลังให้เขาปลดกุญแจมือดีๆสิท่าน
อ้วยยอม ดงใส่ดอกกุญแจมือยังตายดีกว่าดีกว่าหันหลังให้ดู
นายอยากดมดอกไม้เหรอเหลียง
ไอ้ไม่เอาอ่ะ
นายไม่หันนายไม่หันหลังแล้วนายจะดมดอกไม้หรือไงนะ
ไอ้ไม่เอา เดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้นนะไม่ดีนะคงเชื่อนะ
ยอมไปเถอะท่านเหลียงคนรอดูอยู่อ่ะ
ไอ้อย่าเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยประชาชนเนี่ยเรื่องนี้มันต้องถึงหงกระสวยอ่ะว่าจะฟ้องหรือแน่อาชริฟ เรื่องนี้ต้องถึงเท่งสมงตี
ขนมสักชิ้นเอาไหมเหลียง
ไม่เอาอ้วไม่กินอ้วไม่ติดหวังอ้วติดเค็มด้วย
ขนมอ้วก็เค็มๆนะเหลียงนะ
ไม่เอาอ้วติดกินจืด
ไม่ไหวไม่ไหว
เหลียงอยากได้รสชาติอะไรเดี๋ยวข้าจัดให้ได้นะเหลียง
ไม่เอาอ่ะลิงอ้วไม่รับรสชาติอ่ะ ลิงอ้วชาหมด
อืมท่านยังบอกว่าลิ้นหักมังกรอยู่เลยอ่ะ
เงียบปากไปไอ้อีมาเอล อย่าทำอะไรอ้วเลยนะอาจารย์นะ
ตกลงเหลียงจะให้ข้า ปลดกุญแจหรือเปล่านะ
อ่าปกไม่ห่างหลังได้ไหม ห่างหน้าได้ไหม
อืมท้ายเราต้องหันหลังให้เขาหน่อยครับ
อย่าเลยนะ ถ้าไอ้อ้วห่างหลังให้อ้วยอมไต่ดอกกุญแจมือยังตาย
ได้นะเหลียง
ไอ้อย่าตีตุกอ้
ได้นะเหลียง
ท่านเหลียงไม่
ได้นะเหลียง
ไอ้โอ้โหมือเลือใหญ่เป็นบ้าเลย ปกกุญแจมืออ้วเถอะนะเห็นอ้วเป็นเด็กน้อยตาดำๆนะ อ่ะเรียบร้อยไปไป เอ้า
ไม่ได้
อืมอืม
เสียใจด้วยอาเลีย ต้องเสร็จลุงค่ะ
อ่าหางหลังมาอาชลีบหางหลังมา อ้าว
อย่าขืนแรงเข้าไปเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ยาตัวเล็กใหญ่ยังวะ
เสร็จหรือยังข้างในอ่ะ
เสร็จแล้วอีเป็นของอ้วแล้ว
บล็อกประตูไว้เลยทุกคนช่วยกันบังประตูไว้น่ะ
ไอ้อย่านะ
เหลียงเขาพุ่งพลาดหนีออกมาทันนะ
ยา
ทำไมอยู่กันเต็มเลย
ช่วยด้วยนะ
ช่
ช่วยด้วย อี
ใคร
กระทำชำเราอ้ว
อย่างนั้นนะ
อีจะทำเราอ้ว
เอาเอาไปเพิ่มอีกคนนึง
เอาแล้ว
เอาเลยนะถอดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย
ไอ้
อย่าให้ชุดเปื้อนนะ
เอามาแล้วท่านเหลียงท่านรับมือได้อยู่แล้วสองหนึ่งท่านก็ไม่แคร์ท่านบอกข้าเมื่อกี้ตอนชกกันเลยอ่ะ
โอ้ยอมตายดีกว่า
ท่านบอกสองหนึ่งก็ไม่คณาไม่ใช่เหรือ
โอ้ยดูตัวอีซี่
พร้อมกันแล้ว
ทำไมอยากนึกภาพเลย
เอออาเตียมาช่วยกูด้วย
เอ้ย
เอาตัวรอด
ถ้ายอม ถ้ายอมฟังดีๆก็อาจจะ
โอ้ยยอมตายเอันนี้โอ้ยยอมตายเดี๋ยวมากินนมนะ
วางค้อนก่อน
ไอ้อย่าใช้เชือกเลย ไอ้
เรียบร้อย
อ่าอย่าตะโกนเลย
จะตายเถอะเหลียงแค่นี้ก็ไม่ยอมกันนะเหลียง
แล้วดูน้ำเสียงเขาสิ
อ่าอย่าทำอะไรกูเลยนะ
ตกลงเหลียงจะกินขนมหรือเปล่านะ
ข้าว่าแล้วท่านเหลียงเนี่ยแหละเรื่องที่
ไอ้
น้ำเสียงก็จะกระจี้หูเป็น
พ่อแม่ของท่าน ใฝ่ฝันนะ
บ้าเลย
ท่านป้าท่านม้าของท่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะป้ามานายต้องภูมิใจนะเหลียง
อ้ายอย่าเลย
ได้ทั้งทีได้ทีสองเลยอ่ะ
ขนมที่เก็บไว้เนี่ย
อ้ายอย่าทำอ้วอ้ายอ่า
เตียงแข็งโป๊กเลยอ่ะ
ทำไมลงเตียงมันดังเพลง
ไม่รู้อ่ะนี่เรามาดูอะไร
อ้าย
เหมือนปลาพยายาม
เจ๋วด้วย
ตะเกียกตะกายหนีลงน้ำอ่ะนะ
เออเหลียงนายชอบแบบของขาวหรือว่านายชอบแบบของดำ
อ้ายกูไม่ชอบอะไรทั้งนั้นอ่ะเจ้าเมืองเจ้าด้วย
ใครทำใจมองไม่ได้
เอาแล้ว
ช่วยให้คนมีความ
เป็นไรนะข้ายกให้หนึ่งวันนะท่านเหลียง
เจ้าด้วย
อุ้ย
อ้าวเรียบร้อยแทงกันตาย
ตายแต่ฉันยังไม่ทันเขี่ยตูดมันเลยน่ะ
เอ้าเหลียงใครไม่ได้
เรียบร้อยแทงกันแล้ว ไม่ต้องแย่งอ้วหรอก
ก้นแล้วอะ
ที่นายบาทอะนะตอนแกะเชือกให้ท่านนะ
ไอ้พวกลือออกไปได้แล้ว
ทำไมน่ะเหลียงเหลียงเป็นอะไรน่ะอืม
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือเหลียงไม่มีเงินจ่ายเหลียงก็เลยโดนขังอะเหรอ
ไอ้เดี๋ยวอ้วจ่ายเงินก็ได้อะ
เรียบร้อย สุดท้ายตังค์เดิมพันของเขาก็หมดไป
ไอ้เดี๋ยวไอ้
ท่านเหลียง
เดี๋ยวมึงโดนมังกรอ้วเว้ยเดี๋ยวมึงโดนมังกรอ้วไอ้เอามีดออกไปไกลๆนะ
เดี๋ยวข้าไป
มาเลยเหลียงเหลียงมาเหลียงมา
อย่าเลยอย่าทำอ้วเลยอะ
เฮ้ย
หยุดก่อนนะหยุดก่อน
อ้าย
หนีไปไหนเนี่ย
นี่หาวอย่านะเอาอย่าจับอ้วอ้า ย อ้ายอย่าจับอ้วโอ้ยอมแล้ว
ใช่ เจ้าก็ต้องยอมแล้วเพราะโดนจับแล้วเนี่ย
อ้าย โอ้นึกว่าจะไปตามมาโอ้ยตายแล้ว
เรากลับไปหาพวกเขากันเถอะ
อ่าพวกนี้จะทำอะไรพิธีพิไรกับอ้วกันอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรหรอก <coughs> ใช่ไม่มีอะไรหรอก
อ้ายดูเสียงเรื่องนี้ไม่น่าไว้ใจ มาตรงนั้นไม่เร็วเลยว่ะมาใครก็ไม่รู้
เป็นม้าประชาชนชั้นสอง
นั่งไงกูว่าแล้ว
จะใช้ม้าตัวนั้นหนีข้าไม่ได้หรอก
ใช่ไงโอ้คิดไว้แล้วโอ้กำลังจะลงเปียงม้าสักหน่อย
<chuckles>